โอเคสวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า วิชานี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา FTE 331วิศวกรรมความปลอดภัยในงานอุตสาหกรรม สำหรับรายชื่อสมาชิกกลุ่มมีดังนี้ครับ ท่านแรก นายวัชรินทร์เจียวกระโทก ท่านที่สองนายทศพลหมั่งดง ท่านที่สามนาย Akkaraphol khongmuang และท่านสุดท้ายครับ นายเจริญแซ่ม้า คำนิยามหรือความหมายของรถโฟล์คลิฟต์คืออะไร รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าคือ ยานพาหนะในงานอุตสาหกรรมที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าและพลังงานจากแบตเตอรี่แบบชาร์จไฟได้เป็นตัวขับเคลื่อน มีหน้าที่ในการยกขนย้ายและการจัดเรียงสินค้า หรือ วัสดุที่มีน้ำหนักมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่แคบหรือภายในอาคารครับ หลักการทำงานของรถไฟฟ้า มี 3 ระบบหลักๆ ระบบแรกคือ ระบบขับเคลื่อน พลังงานจากแบตเตอรี่จะถูกส่งไปยังมอเตอร์ขับเคลื่อน เพื่อให้ล้อหมุน ทำให้รถเคลื่อนที่ได้โดยผู้ใช้งานควบคุมทิศทางหรือ ความเร็วผ่านแป้นเหยียบ หรือคันบังคับโดยมีชุดควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ช่วยการควบคุมในการทำงานให้ราบรื่น 2. ระบบยกของ ระบบนี้ใช้มอเตอร์ ของปั๊มไฮดรอลิกในการสร้างแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกเพื่อยกหรือลดระดับงา หรือเสายก โดยควบคุมผ่านกระบอกสูบไฮดรอลิก และ 3. การชาร์จแบตเตอรี่ เมื่อต้องการชาร์จแบตเตอรี่จะถูกชาร์จด้วยเครื่องชาร์จที่แปลง ไฟฟ้ากระแสสลับ เป็นกระแสตรงเพื่อเติมพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่นั่นเองครับ อันตรายที่เกิดจาก รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้ามีด้านใดบ้าง ก็จะแบ่งออกเป็นสามทางหลัก อันดับแรกคือ อันตรายจากการทำงานของตัวรถ อาจเกิดการพลิกคว่ำเกิดจากการขับรถเร็ว บรรทุกน้ำหนักมากเกินไป หรือการขับพื้นที่ ผิวไม่ค่อยราบลื่นหรือไม่ราบเรียบนั่นเอง การชนหรือการทับ เกิดจากการทัศนวิสัยที่จำกัด และเสียงจากการทำงานของตัวรถนั้นเงียบเกินไป ทำให้คนเดินเท้าหรือคนทำงานไม่ได้ยินเสียงนั่นเองครับ สิ่งของอาจมีสิ่งของตกหล่นที่เกิดจากการบรรทุกของที่ไม่มั่นคง การไม่รัดให้แน่นทำให้สิ่งของตกหล่นไปได้ครับ การพลัดตกจากที่สูง หากใช้รถผิดวัตถุประสงค์ เช่น การให้คนงานไปยืนบนงาแล้วยกของนั้น อาจทำให้พลาดตกจากงาได้และ เป็นอันตรายต่อร่างกายครับ 2. อันตรายจาก ระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ อาจเกิดไฟไหม้และการระเบิด ที่เกิดจากก๊าซไฮโดรเจนที่ระเหยขณะชาร์จ หรือไฟฟ้าลัดวงจรได้ครับ จากสารเคมีมีอะไรบ้าง มีเช่นกรดกำมะถัน แบตเตอรี่รั่วไหล อาจเกิดไฟฟ้าดูดจากอุปกรณ์หัวชาร์จหรือสายไฟที่ชำรุดนั่นเองครับ 3. อันตรายจากการใช้งานและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ก็จะมีหลายหัวข้อหลักๆยกตัวอย่างเช่น ขาดการบำรุงรักษาทำให้ระบบการทำงานผิดปกติและเป็นอันตรายได้ พื้นผิวงานหรือหน้างานไม่เหมาะสม เช่น พื้นไม่ราบเรียบ หรือไฟส่องสว่างไม่เพียงพอนั่นเองครับ ผู้ขับขี่ไม่มีความชำนาญขาดใบเซอร์ขาดการอบรม หรือ ไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัยก็อาจเป็นอันตรายต่อคนทำงานได้ครับ
ครับ อันตรายที่เคยเกิดขึ้นจากรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับ รถโฟล์คลิฟต์ชนเข้ากับคนงานคนหนึ่งอย่างไม่ได้ตั้งใจครับ สาเหตุของอุบัติเหตุนะครับ หนึ่งนะครับเกิดจากความประมาทของผู้ขับรถยก สองนะครับ การไม่มีการแบ่งแยกพื้นที่ที่ชัดเจนสามสภาพแวดล้อม ที่ไม่ปลอดภัย สี่การไม่ปฏิบัติตามกฎความปลอดภัย ห้า การสื่อสารที่ไม่ดีไม่มีการส่งสัญญาณเตือนครับ การป้องกันและแก้ไขนะครับหนึ่งนะครับ การอบรมและให้ความรู้ สองการกำหนดและแบ่งแยกพื้นที่ สามการใช้สัญญาณเตือน สี่การปรับปรุงสภาพแวดล้อมในการทำงาน ห้าการจำกัดความเร็ว หกการใช้กฎระเบียบที่เข้มงวด การตรวจสอบความปลอดภัยของรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับ การตรวจสอบความปลอดภัยของรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุและ รถให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้อย่างปลอดภัยทั้งการตรวจสอบทั้งก่อนเริ่มงาน และการตรวจเช็คตามระยะเวลา การตรวจสอบก่อนเริ่มงานครับ การตรวจสอบก่อนเริ่มงานควรทำทุกครั้งก่อนเริ่มใช้งานเพื่อตรวจหาความผิดปกติที่สามารถแก้ไขได้ทันที ผู้ขับขี่ควรปฏิบัติตามรายการตรวจสอบ หนึ่งนะครับการตรวจสภาพภายนอกนะครับ การตรวจสภาพรอยแตกของงาของยางการฉีกขาดและ แรงดันลมที่เหมาะสม การตรวจสอบงานนะครับตรวจสอบรอยแตกร้าวการบิดงอและสภาพของสลักงาว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และไม่มีการสึกหรอมากเกินไป การตรวจสอบโซ่ยกตรวจสอบว่าโซ่ตึงเท่ากันทั้งสองข้าง ไม่มีการบิดเบี้ยว หรือข้อต่อหลวม การตรวจสอบกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ควรตรวจสอบการรั่วซึมของน้ำมันไฮดรอลิก บริเวณท่อและกระบอกสูบ การตรวจสอบอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆ เช่น การตรวจสอบว่าไฟหน้า ไฟท้าย ไฟสัญญาณ ไฟเตือน แต่และ ไฟสโตบ ว่าทำงานปกติและไม่มีสิ่งกีดขวาง สองนะครับระบบควบคุมและเบรกนะครับ เบรกทดสอบการทำงานของเบรกเท้าและเบรกมือว่าสามารถหยุดรถได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ สองนะครับระบบบังคับเลี้ยวตรวจสอบว่าพวงมาลัยหมุนได้คล่องตัว ไม่ฝืดหรือหลวมเกินไป สามนะครับการควบคุมการยกหรือลดระดับ ทดสอบการทำงานของคันบังคับไฮดรอลิกทั้งการยก การลดระดับและการเอียงเสา ว่าทำงานได้ปกติ สามนะครับแบตเตอรี่ ระดับประจุแบตเตอรี่ตรวจสอบว่ามีประจุเพียงพอสำหรับการทำงานตลอดทั้งกะหรือไม่ ส่วนขั้วแบตเตอรี่และสายไฟตรวจสอบว่าไม่มีการหลวมการกัดกร่อนหรือความร้อนสูงผิดปกติครับ
การตรวจเช็คตามระยะเวลาครับ การตรวจเช็คนี้เป็นการตรวจเช็คโดยผู้เชี่ยวชาญหรือช่างเทคนิคนะครับที่ผ่านการอบรมอย่างสม่ำเสมอ ตรวจเช็คตามระยะเวลาที่กำหนดเช่นรายเดือนรายไตรมาสหรือรายปีนะครับเพื่อตรวจหาความผิดปกติ ที่อาจไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับโดยมีแพลตฟอร์มการตรวจสอบดังนี้ครับ นี่คือแบบฟอร์มการตรวจสอบรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้านะครับ โดยแบ่งหัวข้อหลักๆเป็นประเมินอุปกรณ์ป้องกันนิรภัยนะครับ ก่อนติดเครื่องยนต์และขณะ ติดเครื่องยนต์ครับ การประเมินชุด PPE ของผู้ใช้รถนะครับ ก่อนติดเครื่องยนต์ ระบบเครื่องยนต์นะครับ ประเมินขณะสตาร์ทเครื่องยนต์ ประเมินอุปกรณ์โดยรวมครับ ประเมินก่อนติดเครื่องยนต์และระหว่างสตาร์ทเครื่องยนต์ครับ โดยแบบฟอร์มนี้นะครับจะต้องมีพนักงานขับรถและกรรมการตรวจสอบเป็นผู้เซ็นนะครับถึงจะสามารถใช้รถต่อได้ คู่มือความปลอดภัย ในการใช้รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าครับหนึ่งครับผู้ขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าต้องเป็นผู้ที่รับใบอนุญาตและผ่านการอบรมอย่างถูกต้องเท่านั้น สองก่อนเริ่มใช้งานควรตรวจสอบสภาพของรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า และในกรณีพบความเสียหายให้แจ้งหัวหน้าโดยทันทีสามคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งขณะที่ขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าครับ สี่ต้องปฏิบัติตามกฎจราจรในการขับขี่และใช้อัตราความเร็วตามที่โรงงานกำหนดไว้ห้า ห้ามออกรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าหรือหยุดรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าทันทีทันใดหกต้องขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าโดยเว้นระยะห่างจากคันหน้าในระยะที่ปลอดภัยครับ เจ็ดครับเวลาขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าสวนกันต้องเผื่อระยะห่างเพื่อความปลอดภัยให้เพียงพอแปดก่อนขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าลอดผ่านสิ่งใดผู้ขับต้องแน่ใจว่าสามารถขับผ่านได้อย่างปลอดภัยเก้า เพื่อความปลอดภัยก่อนเลี้ยวถึงทางแยกถอยหลังต้องให้สัญญาณแต่ทุกครั้งครับ 10เมื่อขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าโดยมีของบรรทุกอยู่ข้างหน้านะครับ เนื่องจากมองไม่เห็นทางข้างหน้า ผู้ขับนะครับจะต้องมีเจ้าหน้าที่คอยบอกทางอยู่ด้านหน้าเสมอครับ
11ครับ เมื่อขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าลงเนินโดยมีของบรรทุกอยู่ ให้ขับรถถอยหลังเมื่อลงเนินเสมอครับ 12ขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าช้าๆ เมื่อผ่านทางที่เปียกลื่น 13ขณะขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้า อย่ายื่นมือหรือเท้าออกไปเกินส่วนที่เป็นเสาของรถ 14ห้ามขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าในขณะที่มีอาการง่วง มึนงง หรืออยู่ในอาการเมาครับ 15ห้ามยกของ ห้ามยกงาสูงค้างไว้ในกรณี วิ่งรถเปล่าครับ 16ควรมีแผ่นป้ายบอกเตือนความปลอดภัยในแต่ละจุดครับ 17ครับ เลือกใช้เพลเลตให้เหมาะ สมกับของที่จะยกครับ 18ตั้งระยะความกว้างของงาให้เหมาะสม 19ต้องมั่นใจว่าวัสดุสิ่งของที่บรรทุกอยู่บน เพลเลตที่ปลอดภัย และบรรทุกในสภาพที่มั่นคง ก่อนขับและเคลื่อนรถ โฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าครับ 20เมื่อขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าในขณะบรรทุกของอย่าวิ่งยกงาสูง ควรให้ระดับงาสูงจากพื้นผิวประมาณ 20 เซนติเมตรครับ 21 อย่ายกของที่บรรทุกไว้สูง ขณะที่รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าวิ่งผ่านพื้นที่ลาดเอียงหรือต่างระดับ 22 ห้ามยกของหรือขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าโดยการเอียงงาไปด้านหน้ารถ 23 ห้ามใช้รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าดันวัตถุหรือสิ่งของ 24 ครับ ในขณะที่ยกของขึ้นหรือลงควรทำอย่างระวังเพื่อป้องกันการเสียหายและอันตรายที่จะเกิดขึ้น 25 ห้ามยกของถ้ารถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าไม่อยู่บนพื้นระดับ และจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ครับ 26 ห้ามบรรทุกของสูงหรือมีน้ำหนักของเกินอัตรากำลังของรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าตามรุ่นที่ระบุไว้ 27 ถ้าของบรรทุกมีขนาดใหญ่ไม่สามารถมองเห็นข้างหน้าได้ควรขับรถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าถอยหลังครับ 28 ห้ามมิให้ผู้ใดยืนหรือเดินผ่านใต้เงารถยก 29 ใช้ตะแกรงกั้นของและหลังคานิรภัยสำหรับการใช้งานยกของสูงๆ 30 ครับ ห้ามใช้รถโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าแทนลิฟต์ครับ ครับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สรุปภาพรวมกฎหมายและมาตราความปลอดภัยในประเทศไทยครับ ประเภทข้อกำหนด กฎหมายระดับกฎกระทรวงครับ กฎกระทรวงพุทธศักราช 2564 ครอบคลุมการใช้เครื่องจักรและรถโฟล์คลิฟต์ กฎระเบียบทางเทคนิคครับ ระบุรายละเอียดโครงสร้างฝึกอบรมและตรวจสอบ มาตรฐานคุณภาพอุตสาหกรรมครับ TRS สัญลักษณ์รับรองความปลอดภัย แนวปฏิบัติสากล ISO และกฎหมายต่างประเทศอ้างอิงเช่นในเอกสารคู่มือหรือผู้ผลิตครับ ครับผมกลุ่มผมกลุ่มโฟล์คลิฟต์ไฟฟ้าก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ